สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอลสบายดีป้าลุงนะลูก โอ้ย เขาคั่วพี่น้องเอ้ย มีไหมนี่เขาคั่วกับป้านุ่ยเพิ่น ลุกขลุกอยู่ ไปไหน
สบายดีพี่น้องเสนอเมนู
เมนูหยังพี่น้องเบิ่งมากันพี่น้องมื้อนี้ ปาดพี่น้องโอ้โห ของแซ่บ
ย่างกุ้งดำทะเล ย่างกุ้งดำทะเลหวย ลาบเทาพี่น้องใส่กบ
ลาบเทาใส่กบ
ใส่มะแขก
ใส่มะแข้งใส่ ใบขิงใส่มะครัว หลายแนวอยู่พี่น้อง แต่ว่า ใส่เฮาใส่กบเนาะแซ่บแน่นอนมื้อนี้ มุดจอมาแซ่บนำกันพี่น้อง อาหารแลงมื้อนี้ป้านุ้ยเขามากินข้าวแลงนำกับน้องแองจี้
หยำข้าว
อันนี้คือ หั่น
แซ่บหวาน
แซ่บบ่อ้ายขาน้อย
มาเด้อปลาลุงนะแม่
เอิ้นป้าลุงได้ไหมเรา
เอิดปลาลุงนะแม่ลูก
สบายดีพี่น้องได้ไหม
มาเด้อปลา
เลี้ยวเบิ่
<laughs> เว้าก็
ลุง
งเห็นนะ
เว้าเว้าลบหน้า
เลี้ยวเบิ่งกล้องนั่นแหละ
ใหญ่เลย
กินข้าวกับกุ้งพี่น้อง
ใหญ่เลยอยากอายกล้อง
เรากินเอง
ไข่นุ้ย
กิน
นะเรา
ก็ได้
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เก่ง
มีลาบเทาแล้วก็มีกุ้ง
มาจอย
ลาบเทาเพิ่นลาบแต่ยังกบบ่ร้อย
มา
ลาบใส่กบ
ข้าวจะกุ้ง
แซ่บบ่ลูก
กินน้ำกาบเลยเลยเฮาเสียดาย ซื้อแพงพี่น้องเอ้ยซื้อสองร้อย สี่สิบบ่
ว่าสิมาตำกุ้งสด
วันสิมาตามกุ้งสดโหลดมีแต่ไปก็ไปโหลดกุ้งมันจะเปลี่ยนสี
จากสดก็เป็นกุ้งดำ
จอยน้องกลาง
ยำเอากันเลยยำมาดู เอาค้างเขายังเมิดกันหลายคน มีค้างเขา
ฟางข้าวลูก
สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
มาปะ
เออเออสิแล้วแล้วล่ะ
ลงมือก่อนป้านุ้ย
ว่ายังย่างกุ้งอยู่ ในอาหารแซ่บพี่น้องมื้อนี้ อาหารของแพง
อันเนาะ
อืมดีมาก
เขาก็ฮ้อนฮ้อน
อืมมันฮ้อนเลยหนึ่งซุกไม่ไหมเลย
สุดเก่าพี่น้อง
อย่ามาไอ้แม่
นึกแต่เว้นนะกะเย็นกับบ่แซ่บ
น้ำมัน
ได้ลงรถละ
กินผักเขา
นี่เนาะ
อืม
น้อยๆได้จะกินหยังลูกกินกุ้งบ่
อีลุงนุ่ยเพิ่นบ่เข้ามาพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เข้ามาอีลุงนุ่ย
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะกินกินกิน
มาเด้อ พี่น้องปลาลุง
กิน
สบายดีมากินข้าวน้ำปลานุ้ย
เด้อพี่น้องมาเด้อ ตอนนี้เราก็เป็นผู้บรรยายก่อนพี่น้อง
เอามาพี่มาขางก่อนเลย
ค้างข้างไหน
นี่นะนี่ก่อนจะยังมา
จะยับไปบ่
อืม กับข้าวก็แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บอีหลีลาบเทาน่ะ
อืมแซ่บขนาดนั้น
แซ่บบ่แม่โอ้ฝีมือ
เบิ่งเบิ่ง
แซ่บ
เขาได้นะ
จี้ใส่ปลาหนุ่ยพี่น้องปลาหนุ่ยโซ่คำเขาไง
โอ้สิลงกินกบกับบานนี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
แซ่
เดี๋ยวปิด
เออ
บอีหลีได้
กล้องก่อนสิหลักกิน ว่าเล่น
ได้ยินเขาเจ้าว่าแซ่บแล้วเพิ่นจะเพิ่น
พี่พี่มาขางเพิ่น
เพิ่นก็อยาก อยากลักกินว่าซั่นอยากลอยกิน กินแล้วนะ เป็นอิหยัง
ก่อนลงหลัง
ไรนะไอ้ไข่นุ่ยเด้ กินยังฮะ
กินกุ้ง
เอ อไอ้ไข่นุ่ยมากินข้าวแรงน้ำมื้อนี่
อันบ่วงนั่นพูดแน่เนาะ
นะ
บ่วงนะ
บ่วงบ่อืมอืม
เอา
ไม่อีกอันหนึง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาอย่างว่าตาเบยขึ้น
ช้างบ่กินเท่าบ่
เอาเนี้ย
กินรส
จะลาบจะกบเนาะบ่กิน
ได้บวงเขาคู่กันบ่บ่
กูอยู่
นี่นี่มาเอาแบบนี้
เดี๋ยวบ่เอา
เหลือ
เดี๋ยวของไอ้ไข่นุ่ย โอ้ยหลับเท้าบ่ได้กินลายมือเลยพี่น้องนะ
แซ่บครับ
แซ่บบ่
อืม มันจะตัวอะไร
บอกเยอะแม่มินี่ก่อนพี่น้องแซ่บอีนี้เลย
แซ่บอีหลีบ่แม่นบ่แม่นตัวเด้อย่าบ่ได้เคยว่าตัวลูกไว้
แซ่บ
อืม เรียนคนต่อแม่พี่น้อง แซ่บอีนี้
แม่เนี่ยคันว่าแซ่บแล้วว่าแซ่บโลด
อืม อืม เบิดแล้วบ่เบิดตัวนี้บ่
ที่แม่ก็ว่าอิ่ม
ยังอยู่เลยค่ะจงไว้อยู่เลย
จะเรียนในภาพตก
อืม
เรียนในภาพตกเรียน
อัน
เรื่อง
ยัง
แหกแหกใจตักตักเบิดบ่ร้อยอันโต
ยัง
เอาเอา
ลาบนะ
อืมบดไปนี่แหละก็
เบิดเท่านี้ห้ามตัวตันตักเนาะอืมแหก
บดนี่อืม
อื
อันได้เอาไว้อีกอัน
ม
อยู่ตู้เย็นบ่ทันอือ
เท่านะ
หน่อยพอแล้วพี่น้องอันนี้เนี่ย
มันแซ่บแล้วว่าหน่อยแล้วบ่
อ่ะ
เพชรอีกจอดตาสิบเพชรแท้
หมูเพชร
ยังมาหน่อยอยู่ข้างบ้านพี่น้องมันอยากฝึกมา ตุ๊กติจอดนะ
มันบ่เคยอยู่คนเดียว อยู่ล่างบ่เหรอ เอายังต้มมันซะก่อนติ แม่ก็ตะกี้ว่าสิบ่กินเพิ่นสิมึงเพิ่นแซ่บ
พอดี
แซ่บ
เยอะ
อ่ำว้ายคนนี้ เก่งเก่งเก่ง
แซ่บแซ่บ
ถึงไงไว้ ไอ้หน้าซอยบาดา
ปีหน้ากันไทยเลยแล้ว
ไอ้ได้บ่ปีนี้มาบาสิเอะอะไร
นายเบ้าแอบฮะ
เดี๋ยวทำยังไง
บ่ฮู้
เดินมาแล้ว
ไอ้ตัวโน่มันไอ้อยู่หน้ามันอยู่ใน
เราเรียนเป็นได้เราเรียนเป็นเบิด
สิมา ซึกแย่งซิงพี่เนาะ มันจะเบิดเลยนะ
มันก็ปลามันพักเลย
อือหือ ไป
อืมอ่ะ มันแซ่บบ่มันบ่ปากบ่ติ
จะมา
มากกุ้งเนาะ
อืมน้อง
เขามาเล่นบ้านดูดูเด้อมันอยากแซ่บ พวกเขาบ่รู้บ่ได้กินเบิดปลาเลย
มันก็ไปโรงเรียน
อืมทำเลิกกันนะฮะ ทำเลิกเฮียเหรอมันนี่ เฮ้ยมันก็จะกิน
ถูกว่าขั้นมาเลยก่ายเงินไม่ใหญ่ปืด
อืม
ไม่กินแล้วยัง
ไปหาแต่โม่ผู้
บ่ได้กิน
ไปสิน้ำลายไปให้เนาะไปป้อน
ไว้สับ
ไปละ ไปเร็วแท้ กระดาษนี่จะยับเข่าแล้วกระดาษ
ให้เพิ่นพ่อลงทานอยู่วัดมื้อนี้เนาะ เล็กน้อยเนาะ
จะเพิ่นเออเพิ่นเห็น
นี่น้อยเฮียนบอกเขาเจ้าเขาเบิดบ่เนาะ นี่น้อยเขาเจ้าเขาเยอะ เฮียนนะ
จังหวะเห็นเขามา ก็บริษัทนี้โดนได้
มื้อในวันที่
แม่นบ่ มื้อนี้ได้
มื้อนี้
วันนี้เขาเจ้าบริเขาวันท่า
วันชาติ
อืมแม่นแล้วเนาะ
อืมนั่นบ่ได้ครับ
อะไร
คือว่าวันที่สองธันวา
แม่นครับ
จักแล้วหมูจักดีโดจักขนม
อ่านก็ฮู้จักแล้ววันที่สองธันวา
อืม
ถ้าแม่นได้อันมาห้อยใส่แห้งก็แซ่บไม่ลอยเอ้ย
เดี๋ยวแต่บ่มีหอยเนาะ จะเทียบแบบบาทนึง
เอาละ
แบบนึง
ใส่ปลานิ่มนะโอ้ยยังแซ่บ
จะผักห่างๆมันก็เลยตักยาก
มันมัน
ตักบ่จะเข้าบวง
เดี๋ยวจะทั้งผักตุ้ยเอาแม่
ไงบอกผมกินข้าวหมด
กินแม่อีกตัวนึงนะ
ไม่ใช่แล้วมันก็รักเรา
กุ้งก็กินแล้ว
เนี่ย
หลายปีแต่ได้แม่บ่ได้กิน
ผ้าเช็ดมือตรงนี้นะ
มันก็มากิน เอาค่ะสเก็ต แม่ร้อยไปกินตัวนี้แล้วพอ
นี่สูตรนี้แม่
ทำข่าวคุยเลยเนาะ
อืม
มันบอก
ทำไม
อืม
คันเบิร์ดคันมือหนานะเบิร์ดนะจกน้ำเลือดนะ
อืม
คันเขามาม่วง
ไร
อืม เจ้าแม่เขา
เอา
เบิ้ลกับปุ่นสองชามแล้วยังมาเบิ้ลอันนึงได้ให้กินร้านแล้วก็ได้
กินกระปุ้นเบิดสองชามสองจานเลย
อืม ลูกตามมากินข้าวน้ำแล้วดีใจ
เรากินข้าวลาย
ดีใจแล้วว่ากินข้าวพร้อมเพรียงกัน
กินข้าวลาย
อืม
น่าจะเดี๋ยวเนาะ
เทื่อลังเทื่อนะ
นั่งแล้วลูก
โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บกูขึ้นจะออกหน้าเรียบเด้วะกินน้ำลูก
กุ้งเหรอ
เนี่ยมันกุ้ง
อืม
มันขี้งอกมันยากย่าง เพื่อฮอด ออกไปพะลูกเราได้ย่างมาส่งแล่นมาส่งอีก
อ๋อหลับเท่าอีกคนนึง
แล้วก็มักคือกันลาบเทากันแล้วก็แซ่บ
สด เออ แจกมาเนาะ บ่าวว่าแล้วน้ำมันน้อย
เอาบ่ลูกน้ำนะ
ปิ้งกุ้งอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
โอ้ยจะเจ็บตรงนี้นี่ ทิ่มเอาข้างพุดปึ้งไปทางพุด
รอได้แค่แม่รอหน่อย
นั่งมาลูก
ตั้งขบวนแตก
คืออยู่ล่างบ่ลอย
เฮ้ยเอาลงมา
กินลูก
เดี๋ยวมันเนี่ย
อ่าถูก
งานเก่าแล้วเนี่ย
ย่ากินขนาดเลยอันเก่า
ปีมันงานเก่าแล้วต้องกินนมเนี่ยมันเอาเก่าเข้ามา
อืม
ต้องพีกินนม
ต่ำกันกับน้องลูก
เออ
เก่า
ผีมันบ่อนนี่นะ
แอนพีลูก
ผีลูก
ละ
อืม เมื่อแกกุ้งเปิด
เป็นนะ
อืม
ง่ายเป็นบ้าเหรอ
จางกำแพงกัน
เขายังบ่ลูก
นะ
จางกำแพงกับสีเดือพุ่นแล้วเนาะแม่ลอย มันยังลงทานอยู่บ่ทันเบิดบ้าน
เนื้อ
กำแพงมันบ่ได้กว้างอะไร
ช่องของมันบอก
จักสองหรือสาม
ช่องของบอก ช่องของหมดตัวเตะ
ตัวมันแตก
มากินลูก
อืมกิน
ทำแพงแต่ว่าช่องของมันบอก
อืมน้องร้ายโป่งเนาะ เรื่อง
กินน้ำ
เดี๋ยวลอง
มันอยากสิบักผมว่าตกอัน
ทำแพงนะ
แห้งล้มไม่แตก
นักกัน สิงอน
เกี่ยวเกี่ยวนะลืมแบ่ง
กระเดานะแซ่บได้กกระเดาผม
เอ้ยอันนั้นได้ไหม
ลืมแบ่งนะลุง
ฮะ
อืมเฮ็ดอันเออป้องเลยนะแม่
ป้งแล้ว โอ้ยอยากเด้
เขาเห็นแล้วป้องแล้ว
เราไม่แก้ว
ไหน
ป้งอยู่ในสาย
อยู่หน้าอันวัดนะครับ
ไม่แก้วนะ
เกี่ยวทุกกี้
เออ
แก้วแบบ
เมื่อลงไปอันนั้นน้ำเพิ่นนะ
แก้วไปกินไก่
ไปโม่น้ำเพิ่นนะ
จักแม่ลงไปโม่มันน่ะเออบ่ได้ลงเลยฮะบักหำลง
สาวให้
ไว้แล้ว
หาแล้ว
ไม่ลงจากหันกับมันอยู่ลุ่มพี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยู่หัวแจกพี่
ป้องแล้ว
เดี๋ยวไปไก่บ่เห็นทำบ่ไก่ดี
อืม
ขึ้นได้กับห้าขึ้นแล้วก็หำ
ยัง
ทักกระเดา
พักกระเดาเหรอ
เฮาน่ะอยากดอกซังเฮาน่ะ
นวัดนะ
เอา กินกับหยัง
อันนี้เอามาเลยเฮ้ยเต็มกระตาโลด
นึ่ง ต้มเมียน
ว่าเอาไป
มันซุปแม่ลอยนะแซ่บ
แซ่บ
อืม
จางนะเพิ่นมาก
เลือดได้มันเป็นดอกทัง
แต่เก่าเกี่ยวกันเลย
อ่ะมั้ย
เออ
อืม
ปาดพี่น้องเอ้ย ยังกับบ่หลาย
นั่นน่ายาบ้านบ่มีบ่
ปิดกล้องกินต่อพี่น้อง
นะ ซ้ำบ่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตาม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าลำบาก
อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้า
บาย
สำบายดี